โอ้โห สุดยอด เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห สุดยอดเลย
เฮ้ย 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 ยูมิโกะ หยิบไปฝั่งนู้นมั้งลูก ดึงไป ดึงไป ยูมิโกะ ดึงพี่แจ๊คไป ดึงพี่แจ๊คไป ดึงไป
อ้าวพี่ เมื่อกี้ยังเต้นกับหนูอยู่เลย
เต้นอะไร ไอ้นี่มันชอบแรงๆ
มึงก็เต้นกับคนนี้ไปสิ เออ ชีเขาคนนู้นไง เขามาสองคน เอามึงคนนี้
โอเค แป๊บนึงนะ เปลี่ยนน้ำหอมเหอะ กลิ่นพิมเสนหึงเลยมึงเนี่ย โอ้โห โอ้โห
เล่นแบบนี้เหรอ
คนอื่นเต้นตั้งนาน ไม่เป็นอะไรเลย กูมาแป๊บเดียว
คนอื่นไม่เต้นเลย ไม่เห็นมีใครเต้นเลย พี่ตั๊กยังไม่ได้เต้นเลย
เออ ไอ้พวกนี้ถ่ายอะไรวะ
น่าเบื่อ
เออ น่าทำงานกูก็รักเมียคนเดียวจะไปอะไร
ทำไม รายการนี้เขาให้ค่าทะเลาะกับกู
อย่าออกไม้ออกมือเวลาพูดอะ กูไม่รู้ออกทางไหน
อย่าทะเลาะกัน แจงเชื่อพี่ มันไม่มีอะไรมากมายหรอก แค่นั้นมันร้อน
ถ้ามึงไม่รักกู มึงกลัวผัวมึงเก่ง มึงตีกูสิ โอ้ย โอ้โห